The Collectors Corner อี พี ที่ เจ็ด สรุปรุ่นการ์ดฟุตบอล Topps ปี สองพันยี่สิบ-สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Collectors Corner นะครับหนึ่งในซีรีส์ของช่องของเรา Just Jamming ครับ ผมตีตี้หนึ่งใน Content Creator ของ section นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Product ของ Topps ครับที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบ-สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเหมือนกับวิดีโอที่ผมทำไปกับ Panini ครับ แต่เป็นของ Topps Product นะครับเพราะเห็นหลายท่านถามมาอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Topps บ้างนะครับ วันนี้ผมก็จัดให้เลยครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้พูดถึง Match Attax นะครับ แล้วก็จะยังไม่ได้พูดเจาะลึกแต่ละ Product เข้าไปนะครับ ก็ถ้าท่านใดอยากเห็นให้ผมพูดเจาะลึก Product ไหนก็เมนไว้ได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำเจาะลึกให้เวลาผมว่างๆแล้วกันนะครับ ก็ท่านใดที่ชอบให้ผมมาพูดเกี่ยวกับวิดีโอการ์ดฟุตบอลนะครับ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ Just Jamming ครับ เรามาเริ่มกันที่ Product แรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ Topps Museum ยู ซี แอล สองพันยี่สิบ-สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Product นี้ release ออกมาเดือนเมษายนนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ แล้วก็ Product นี้เป็นการ์ด High End Product ครับ ร่วมทีมจาก Champions League ตามชื่อนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่กล่องละประมาณ สามร้อยสิบเก้า ดอลลาร์หรือ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ภายใน หนึ่ง กล่องมีการ์ดอยู่ แปด ใบนะครับ การันตีลายเซ็นพร้อมชิ้นส่วนเสื้อ หนึ่ง ใบ ลายเซ็นอีก หนึ่ง ใบ ชิ้นส่วนเสื้ออีก หนึ่ง ใบ แล้วก็ parallel อีก หนึ่ง ใบนะครับ ส่วนที่เหลืออีก สี่ ใบจะเป็นใบ base ครับ Product ต่อมากันเลยนะครับ ก็คือ เอ็ม แอล เอส Soccer ครับ release ออกมาเดือนเมษายนนะครับ Product นี้เป็นการ์ดของลีกอเมริกันครับ เอ็ม แอล เอส นะครับ เป็น low end product ครับ ราคาอยู่ที่กล่องละประมาณ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์หรือ สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ การ์ดในกล่องมีอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ใบจาก ยี่สิบสี่ ซองนะครับ แล้วก็การันตีลายเซ็นหรือชิ้นส่วนเสื้อถึง สาม ใบเลยนะครับ Product ถัดมาอันนี้ Chrome Bundesliga นะครับ release ออกมาเดือนเอ่อพฤษภาคมนะครับ Product นี้เป็นการ์ดของลีก Top Flight ของเยอรมันครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่กล่องละประมาณ สองร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์หรือ แปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมถือว่า Product นี้เป็น low end product แล้วกันครับ ถึงแม้ว่าราคาจะสูงนิดหน่อย แต่เอ่อ Topps เขาเอ่อโปรโมท Chrome ว่าเป็น Product low end นะก็คือได้การ์ดเยอะ แล้วก็สมัยก่อนถ้าก่อน Soccer Boom นั้นราคาก็ถูกกว่านี้เยอะมากเลย ราคาจะอยู่กล่องละประมาณแบบ สามพัน สี่พัน บาทนะครับ ใน หนึ่ง กล่องมีการ์ดอยู่ เจ็ดสิบสอง ใบครับ ใน สิบแปด ซอง การันตีลายเซ็น หนึ่ง ใบครับ Product ถัดมาครับ อันนี้ Product โปรดของผมเลยนะครับ ก็คือ Topps Tier วัน Bundesliga ครับ release ออกมาเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็การ์ดจากลีกเยอรมันเช่นกันครับ ราคาอยู่ที่กล่องละประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์หรือ สี่พันเก้าร้อยสิบหก บาทนะครับ ถึงแม้ราคาจะไม่สูงมาก แต่นี้ผมขอ categorize เป็น High End Product แล้วกันครับ เนื่องจากได้การ์ดอยู่แค่ สาม ใบนะครับ แล้วก็การันตีลายเซ็น สอง ใบ ชิ้นส่วนเสื้อ หนึ่ง ใบ ก็คือได้การ์ดจำนวนน้อยต่อราคาที่ก็ สี่พัน กว่าบาทเนาะ ก็ตีเป็นต่อใบก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกัน ก็แพงอยู่นะสำหรับใบหนึ่งอะเนาะ Product ถัดมานะครับคือ Topps Chrome ยู ซี แอล ครับ release ออกมาเดือน หก นะครับ Product นี้เป็นการ์ด Low End Product ครับ แล้วก็เป็นการ์ดรวมทีมจาก UEFA Champions League นะครับ ตามชื่อเลย ราคาอยู่ที่กล่องละประมาณ สามร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์หรือ หนึ่งหมื่น หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับ ภายใน หนึ่ง กล่องนะครับของ Chrome ก็จะมีเหมือนกับบุนเดสลีกาเลยก็คือมีการ์ดอยู่ เจ็ดสิบสอง ใบใน สิบแปด ซองการันตีลายเซ็นหนึ่งใบนะครับ ก็ใบที่เอามาให้ดูก็ทุกคนตามหาเลยครับ ก็คือแอนซูฟาตี้และก็จูดเบลลิงแฮมนะครับของดอร์ทมุนด์นะครับ Product ต่อมานะครับ Topps Finest UCL ครับ release ออกมาต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็คือเพิ่งออกมาเลยเอาง่ายๆ เพราะในเบรกในไทยก็เพิ่งเริ่มเอาเข้ามาเบรกกันนะครับ ก็คือ Product นี้เป็น low end product ครับ เป็นการ์ดรวมทีมจาก UEFA Champions League ราคาอยู่ที่กล่องประมาณ สามร้อยแปดสิบเก้า ดอลหรือ หมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ภายใน หนึ่ง กล่องนะครับมีการ์ดอยู่ หกสิบ ใบครับจาก สิบสอง ซองการันตีลายเซ็นอยู่ สอง ใบนะครับก็คือแยกเป็น สอง กล่องย่อยใน หนึ่ง กล่องของ Finest นะครับ Product ต่อมานะครับคือ Topps Merlin Chrome Soccer ครับ Product นี้ release ออกมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เจ็ด นะครับก็คือ สอง วันก่อนที่ผมอัดคลิปนี้นะครับก็คือ Product นี้เป็น Low End Product รวมทีมจาก Champions League และ Europa League ด้วยนะครับ ก็คือ Finally ครับเราจะเห็นการ์ด Europa League ออกมาเป็นการ์ด Chrome แล้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่กล่องละประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลหรือ เก้าพันแปดร้อย นะครับ ภายใน หนึ่ง กล่องมีการ์ดอยู่ เจ็ดสิบสอง ใบใน สิบแปด ซองการันตีลายเซ็นหนึ่งใบนะครับ ก็ product นี้เพิ่งออกมาเลยที่ต่างประเทศก็เริ่มเบรกกันแล้วที่ไทยก็น่าจะเข้ามาอาทิตย์หน้านะครับเหมือนที่เห็นหลายเบรกพูดอยู่นะครับ Product ถัดมาครับอันนี้ Topps Finest Bundesliga นะครับ release ออกมาวันที่ ยี่สิบแปด ก็คืออาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับ เป็นการ์ดของลีกเยอรมันนะครับ ราคาอยู่ที่กล่องละประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า ดอลหรือ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ยังไม่มีภาพให้ดูนะครับ เนื่องจากยังไม่มี mock up ของกล่องออกมาเลยนะครับ แต่มี mock up การ์ดมาแล้วก็คือในกล่องมีการ์ดอยู่ หกสิบ ใบใน สิบสอง ซองการันตีลายเซ็นสองใบนะครับที่เอามาให้ดูก็คือมีจูดเบลลิงแฮมซาบิเซอร์และก็โจชัวคิมมิชนะครับ Product ถัดมานะครับก็คือ Stadium Club UCL ครับ release ออกมาวันเดียวกันกับ Finest Bundesliga เลย แต่อันนี้เป็นรุ่นของ Champions League นะครับ ราคาอยู่ที่กล่องละประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลหรือ หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ภายใน หนึ่ง กล่องมีการ์ดอยู่ หนึ่งร้อยแปด ใบใน สิบแปด ซองการันตีลายเซ็นหนึ่งใบครับ และ Product สุดท้ายที่อยู่ใน Topps Calendar ของ Soccer สำหรับปีนี้นะครับ ก็คือ Topps Chrome MLS ครับ Product ที่ plan จะ release ก็เดือนสิงหาคมนะครับ เป็นการ์ดจากลีกอเมริกา MLS ครับ ราคาอยู่ที่กล่องละประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลหรือ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาทเลยนะครับ ภายใน หนึ่ง กล่องมีการ์ดอยู่ เจ็ดสิบสอง ใบ การันตีลายเซ็นหนึ่งใบครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วกันครับว่ารุ่นไหนน่าเก็บนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นของผมนะครับ แล้วก็ของปันปันก็คือคนที่ทำสไลด์นี้ให้แหละครับ ก็ต้องขอบคุณเขาเลยนะครับ ที่อุตส่าห์เสียสละเวลามาทำให้ ก็จะมี สี่ Product ที่ยังไม่ได้มีให้ดาวนะครับ ก็คือ Topps Merlin Chrome Finest Bundesliga Stadium Club UCL แล้วก็ Chrome MLS นะครับ เนื่องจากวันที่ผมถ่ายนะครับ Merlin Chrome เพิ่งออกมาเลยราคาก็ยังจะไม่ stable มากของตลาด Resale Value นะครับ แล้วก็ส่วน Finest Stadium Club Chrome ของ MLS นะครับ ก็ยังไม่มีการออกมา ก็เลยยังพูดถึงความคุ้มไม่ได้เลยกันครับ งั้นเรามาพูดถึงความคุ้มของ Product ที่เราพูดได้เลยกัน Product ที่พวกเราคิดว่าคุ้มที่สุดก็คือ Museum UCL Chrome Bundesliga Chrome UCL แล้วก็ Finest UCL นะครับ ก็จะเห็นเลยว่า ยู ซี แอล เยอะมากทำไม ยู ซี แอล ถึงเยอะล่ะ เพราะว่าช่วงนี้คนเขาเน้นเก็บการ์ด rookie ครับ แล้วก็การ์ด rookie อยู่ใน ยู ซี แอล เยอะมาก เนื่องจากมีการ์ดจากแบบเปดรีสมมติบาซ่าถูกปะแล้วก็การ์ดบุนเดสลีกาก็จะมีพวกจูดเบลลิงแฮม มีมาคุโก้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เยอะเลยสำหรับบุนเดสลีกาแล้วก็ ยู ซี แอล นะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากเก็งกำไรกลับมาให้เยอะที่สุด ผมก็เชียร์พวกบุนเดสลีกากับ ยู ซี แอล เลย แต่ก็แต่แน่นอนครับ ทุกกล่องมันคุ้มไม่ได้เลยครับ ก็คือต้องมีบางกล่องขาดทุนนะครับ ส่วน product ที่คิดว่าไม่คุ้มเลยก็คือ เอ็ม แอล เอส Soccer เลยครับ ราคาอยู่ที่กล่องละ สองพันหกร้อย กว่าบาทนะ ถึงแม้ถึงถูก แต่การ์ดที่ออกมาได้อะมันไม่น่าจะคุ้มเลยครับ เพราะเป็นการ์ดที่เราไม่รู้จักกัน คือตลาด resale value ในไทยไม่ค่อยมีเลยครับ ก็ถ้าสมมติเปิดออกมา สองพันหกร้อย อาจจะขายได้แค่ ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ เพราะเป็นการ์ดที่เราไม่รู้จักกัน ไม่รู้จะเก็บไปทำไมนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับ อี พี ที่ เจ็ด ของ The Collectors Corner นะครับของช่อง Just Jamming ครับ ถ้าท่านใดชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ก็วันนี้เราต้องขอขอบคุณปันปันนะครับที่อุตส่าห์ทำสไลด์มาให้นะครับ ก็รู้เลยว่าใช้เวลาทำนานมากกว่าจะต้องไป research ราคา ไป research ภาพแต่ละ product มานะครับว่าต้องขอบคุณเขามาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมขอฝาก Facebook ครับ ที ที Official นะครับที่ผมจะโพสต์ขายการ์ด แล้วก็โชว์ พี ซี ของผมนะครับในอนาคต ส่วน อี พี หน้า อี พี ที่ แปด จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับเซอร์ไพรส์นะครับน่าจะเป็นเปิดกล่องแล้วครับ เดี๋ยวก็รอดูนะครับ น่าจะออกวันจันทร์อะไรมานี้นะครับ ก็ฝากหน่อยกันนะครับ ช่องของเราน่าจะใกล้จะถึง สามร้อย sub แล้วครับ ก็อีกนิดเดียวนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ